สวัสดีจ้า สวัสดีตอนเช้านะคะ มากินกาแฟ มากินชานมจ้า มากินโจ๊กจ้า ฮัลโหล 大家好，早晨，早晨，早晨。นี่ตื่นแต่เช้าจ้ะ ขึ้นมาโจเฮซันอ่ะ โอ้ย ขี้เกียจ ขี้เกียจ ขี้เกียจไปเที่ยว <laughs> ฉันน่ะขี้เกียจไปเที่ยว จะไปไต้หวันเดือนหน้านี่นะ วันที่สาม จะบินวันที่สามกลับวันที่เจ็ดจ้า จะไปแค่สี่ห้าวัน จะไปแค่สี่ห้าวันนั่นแหละ ขี้เกียจ ไอ้ผัวก็ เดือนเนี้ยวันที่สิบแปดเขานัดกับเพื่อนเขาจะไปเที่ยวเมืองไทย แต่เพื่อนบอกว่าไม่ว่าง เพื่อนไม่ไปแล้ว ไอ้ผัวฉันน่ะตั้งใจจะไปเที่ยวเต็มที่เลยนะ ตั้งใจจะไปเที่ยวเต็มที่เลยอ่ะ เออ ทีนี้ถ้าเกิดไม่ได้ไปเนี่ยก็จะผิดหวังน่าดูนะคิดว่านะ ไม่ไปเมืองไทยก็จะไปไต้หวันน่ะ ฉันพูดว่า ชวนบอกจะไปด้วยกันไหมล่ะเพื่อนไม่ไปแล้วจะไปด้วยกันไหมล่ะ ฉันว่าฉันไม่ไปหรอกเมืองไทยนะน่า ตอนนี้กำลังวุ่นวายไปได้ยังไงแล้วเขาเลือกตั้งกันอยู่น่ะ <laughs> เขาเลือกตั้งกันอยู่แล้วกำลังวุ่นวายกันเลยอ่ะ ไม่มีธุระอะไรก็จะไม่ไปแล้วนะเมืองไทยนะ ลำบากมากเลยไปเมืองไทยน่ะ ฉันไปทีไรฉันไม่เคยสบายทุกทีนะ นั่งรถก็สาหัสแล้วนั่งรถ เออ ไปก็ต้องไปเยี่ยมญาติใช่ไหมไปไม่เยี่ยมญาติไปได้ยังไงล่ะใช่ไหมล่ะ ไปก็ต้องไปถึงบ้านใช่ไหมล่ะ เพราะว่า เออ ฉันบอกว่า ไม่ไปเมืองไทย ถ้าเกิดไปไต้หวันจะไป ฉันพูดแค่อย่างนั้นเองฉันพูดลอยๆอย่างนะ ฉันพูดลอยๆ ฉันบอกถ้าไปไต้หวันฉันจะไป ไอ้ผัวได้ยินว่าแค่นั้นเองอ่ะ ไปจัดการแล้ว ฉันยังไม่ได้ตกลงเลยว่าจะไปหรือเปล่า ฉันยังไม่ตกลงว่าจะไปแน่นอนหรือเปล่า ฉันแค่พูดแค่คำเดียวถ้าไปไต้หวันจะไป รีบไปจัดแจงเลยนะ รีบไปจองโรงแรมเลยนะ รีบไปจองโรงแรมที่ไต้หวันเลยนะ เออ บอก อ่า เตรียมบินแล้วนะ จองโรงแรมไว้วันที่สามวันกลับวันที่เจ็ดว่าว่าอย่างนี้เลยนะ ฉันยัง ฉันบอกว่าฉันยังไม่ตกลง อ่ะแค่พูด แค่พูดลอยๆเฉยๆถ้าไปไต้หวันจะไปแค่นั้นพูดแค่คำเดียวเอง แค่นั้นเองอ่ะ เป็นเรื่องละ จัดแจงไปจัดแจงจัดการเลยนะ โอ้ จองตุงจองตั๋วไว้แล้วนะ ไปจองตั๋วกับบริษัทแล้ว โอ้ย จังแมนผัวก้อย อยากไปอยากไปเที่ยว เพราะว่าไม่ได้ไปเที่ยวมาสามปีแล้วนะ มันก็จะอึดอัดนะ มันจะอึดอัดเพราะว่าทุกวันทุกวันก็ทำแต่งานทำแต่งาน โอ้ทำแต่งานทำแต่งานนะไม่ได้ไปเที่ยวไหน ไม่ได้เปิดหูเปิดตา มันจะเป็นบ้า <laughs> คนฮ่องกงมันจะเป็นบ้า <laughs> มันไม่ได้เปิดหูเปิดตาแล้วมันจะเป็นบ้า มันจะอึดอัดมันยังไงบอกไม่ถูกนะเออ ไอเรานะไม่เป็นหรอก ไม่อยากไปไหนด้วยซ้ำไปอยากอยู่แต่บ้านนี่นะ เออ พูดแค่คำเดียวไปจัดการแล้ว โทรมาบอก จองโรงแรมไว้แล้ว เออ โรงแรมญี่ปุ่น คนญี่ปุ่นเปิดอ่าโรงแรมที่ไต้หวันจองไว้แล้ว จองวันที่สามเออ บินกี่โมงกี่โมงบอกเลยนะ เออนะ ดูสินะเออ แค่พูดคำเดียวบอกว่าไปไต้หวันจะไปแค่นั้นนะไปจัดการแล้ว ไอ้ฉันยังไม่ได้แน่ใจว่าฉันจะไปหรือเปล่า ฉันแค่พูดลอยๆเฉยๆไม่อยากไปไหนนะมันลำบากนะนั่งรถนั่งลา เมาเครื่องบินเมารถอีก จะไปเที่ยวก็เหนื่อยอีกพี่น้อง ฉันอุ้ยฉันไปเที่ยวไหนไม่ค่อยจะได้นะ ฉันนั่งรถนั่งลาไม่ค่อยจะได้ ฉันเหนื่อยฉันน่ะ ฉันไปเที่ยวแล้วมันเหนื่อย เที่ยวมันสนุกไหมนะมันไม่สนุกแล้วสำหรับฉันน่ะ มันเหนื่อย ผัวฉันบอกให้พกยาไปด้วย เออ พกยาไปด้วย เออ พอดีแหละ เออ บอกว่าฉันพกยากินประจำไปด้วย พกยา พกยาโรคประจำตัวไปด้วย เออ เอาสิ <laughs> จะไปให้ได้ว่างั้นเดินน่ะ เออ ผัวนี่ก็ ถ้าถ้าไม่ไปนะผิดหวังขึ้นมานะโอ้เป็นเรื่องเลยนั่นน่ะ อืมจะหงุดหงิดจะอะไรก็ไม่รู้นะ <laughs> คงจะหงุดหงิดหน้าดูแล้วคงจะระเบิดออกมาเลยแหละ คิดว่านะ เพราะว่ามี มีความตั้งใจมีความมุ่งมั่น ที่จะไปเที่ยวแล้วเนี่ย ถ้าเกิดผิดหวังขึ้นมาเนี่ย เออ มันจะอาการหนักนะคนอ่ะ มันจะเป็นบ้าเอานะ <laughs> เดี๋ยวจะมาโวยวายเดี๋ยวจะมาทะเลาะกันนะ โอ้ยวันนี้ซื้อโจ๊กมาก็จะมากินโจ๊ก วันนี้ทำท่าฝนจะตกอีกนะสองสามวันนะฝนตกติดกันวันนี้ก็ฝนตกอีกแล้วเนี่ย มืดครึ้มแล้วนะ ข้างนอกนะมืดครึ้มก็ทำท่าฝนจะตกแหละ มันตกมาสามวันแล้วเนี่ย ฝนเนี่ย ตกมาสามวันแล้ว แต่ว่าตกตกมาก็ไม่ค่อยร้อนเท่าไหร่ก็ดีหน่อย แต่ว่า หยุดตกนี่ก็ร้อนแล้วน่ะ ฝนไม่ตกก็ร้อน ขนาดฝนตกก็ยังร้อนนะตอนนี้ฝนยังไม่ตกก็ยังร้อนเลยนะ โอ้ยร้อนอบอ้าว ร้อนบ่เป็นตาอยู่ ซื้อโจ๊กมามันยังร้อนอยู่มันยังกินไม่ได้เดี๋ยวรอสักพักหนึ่งมัน มันร้อนนานเหลือเกินในโจ๊กเนี่ย ไม่ได้ทำกินเองหรอกไปซื้อเข้ามา ซื้อข้างล่างบ้านเนี่ย ลงไปก็ซื้อ ซื้อมากิน วันนี้ตื่นแต่เช้าไม่มีอะไรทำวันเนี้ย วันนี้ไม่ค่อยมีอะไรทำผ้าก็ไม่ได้ซักวันเนี้ย จะไปซื้อกับข้าวไม่รู้จะมันนึกกับข้าวว่าจะทำกับข้าวอะไรกินดี โอ้ย มาถอดไพ่ดูดวงกันจ้ะพี่น้องเอ้ย เดี๋ยวไพ่วันนี้มีลอตเตอรี่ฉันจะถอดไพ่นานแล้วฉันไม่ได้ถอดไพ่เป็นเดือนเดือนแล้วนะ มามาถอดไพ่ดูดวงเพราะว่าวันนี้มีลอตเตอรี่มีหวย วันนี้มีหวยฮ่องกงฉันก็ฝัน ฝันเห็นช้างฉันฝันเห็นช้าง ฉันฝันเห็นช้างตัวใหญ่กับตัวเล็กแม่กับลูก ฝันเห็นช้างมันจะมีเบอร์เก้าไหมเนาะ ซื้อเบอร์เก้าซะหน่อยนะ ฝันเห็นช้างมันจะมี ช้างสองตัวแม่กับลูก ฝันเห็นช้างมันจะมีเบอร์เก้า เลือกไพ่ก่อน เป็นเดือนแล้วไม่ได้ดูไพ่เนี่ย ไม่ดูไม่ได้ถอดไพ่ดูดวงว่า เออจะเป็นยังไงมั่ง โอ้ยไม่ถูกก็เลยไม่อยากจะดูเท่าไหร่หรอกไม่มีดูทีไรก็ไม่มีโชคไม่มีลาภนะ เอามาสับไพ่กันก่อน ล้างไพ่สับไพ่ก่อนมา จิ้มปุกก็ตายกะจิ้มปุก 今日有六合彩，占卜睇啊睇有冇自己有冇運氣啦，睇啊次次都冇運氣啦，靈唔靈強啊？好靈噶，唔中六合彩啊，個個六合彩咁易中嘅咩？ลอตเตอรี่ก็ไม่ใช่ว่าจะถูกได้ง่ายๆเด้อต้องมีโชคมี มีบุญมีวาสนาอีหลีหลัวแล้วมันจะถูกให้ มันมันมันจะถูกให้นะนะ มันต้องแบบมีโชคมีลาภแบบเต็มที่ บุญวาสนาเทวดาช่วย อย่างนั้นน่ะ มันถึงจะถูกนะคนที่ว่าก็ถูกหวยถูกลอตเตอรี่กันนะนะ มันต้องมีอะไรสักอย่างนะ ถือว่าฝันดีแล้วกันฝันเห็นช้างนี่ถือว่าฝันเห็นก็ฝันดีนะฝันเห็นช้าง ฝันเห็นช้างจะมีกินอุดมสมบูรณ์จะมีกินไม่อดไม่อยากนะก็ว่านะ ฝันเห็นช้างนะเลือกไพ่ละใบหนึ่งมา โอ้ยดวงจะเสียเงินซะละมั้งเนี่ย มีแต่คำพูดมีแต่คำพูดมีคนนึกถึงเรา มีคนพูดถึงมีคนนินทา มีคนพูดถึงมีคนนินทาเพราะว่าฉัน นานแล้วฉันไม่ได้โทรไปเมืองไทยไปถามหาญาติ ถามทุกสุขญาติเพราะว่าฉันขี้เกียจจะโทร โทรทีไรไม่พ้นแต่เรื่องเงินฉันรำคาญฉัน ฉันเลยไม่อยากจะสุงสิงด้วยนะกับญาติพี่น้องนะ มามา สิบออกหมดแล้วไม่มีโชคแล้ว สิบออกหมดแล้วจ้ะ ไอ้เบอร์สิบกบหน้าพี่น้องเอ้ย เบอร์สิบเบอร์อ่าเบอร์สิบ หัวใจกบหน้า กบหน้าส่วนมากแล้วจะมีโชคนะถ้าเกิดกบหน้านะ จะกบหน้าแล้วจะเสียเงินจะเสียเงินกับ ผู้ชายอายุน้อยจะเสียเงินกับผู้ชายอายุน้อยนะ ประมาณเดือนหน้านี่แหละจะเสียเงินกับผู้ชายอายุน้อย มีคนพูดถึงได้ข่าวจะได้ข่าวญาติผู้ใหญ่จะไม่ค่อยสบายญาติผู้ใหญ่ มีญาติผู้ใหญ่พูดถึงมีคนพูดถึง มีคนพูดถึงนินทาพูดถึงอ่ะทำนองว่าพูดถึงอ่ะ จะเป็นนินทาก็ได้จะเป็นพูดเรื่องดีก็ได้ไม่พูดไม่ดีก็ได้อะไรอย่างเงี้ย ส่วนมากจะเป็นญาติผู้ใหญ่ทางฝ่ายชายนะก็จะมี จะเสียเงินกับคนอายุน้อยผู้ชายคนอายุน้อย เบอร์สิบกบหน้าจะมีโชคมีลาภจ้า นะจะมีโชคมีลาภเด้อ เนี่ยเบอร์สิบกบหน้าฉันเลือกได้ โอเคแล้วจะถูกสักสามตัวแล้วมั้งเนี่ย <laughs> ถูกสามตัวได้สี่สิบจ้ะพี่น้องเอ้ย <laughs> ได้สี่สิบได้ประมาณสองร้อยบาท สองร้อยบาทไทยนะ ไม่ใช่สองร้อยฮ่องกงนะสองร้อยบาทไทย ถูกสี่สิบอ่ะ ได้แค่นี้ได้ทุนคืน ซื้อสี่สิบถูกสี่สิบก็ได้ทุนคืน <laughs> โอเคปลอบใจตัวเองไปงั้นแหละจ้า ดูไพ่ปลอบใจตัวเองไปก่อน <laughs> วันนี้เมื่อวานเมื่อวานจะซื้อไปแถวนึงจะซื้อไปสิบเหรียญแล้ว ฉันกะวันนี้จะซื้ออีกสัก เอาอีกสักสองแถวนะนะซื้ออีกสักยี่สิบพอ ไม่งั้นก็ซื้อรวมไปแล้วเป็นสี่สิบนั่นแหละเดี๋ยวดูก่อน 有運氣啊，今晚啊，咁我買六合彩啦啊！啊，有運氣可能中四個啦，四個半咪四個中啊，淨係中中四個咧，最多中四個，中好多次噶啦。四個半都未試過啊，住咗香港住咗三十年啦，都未試過，未試過中四個半啊，中四個啊，有有六百二十蚊啊，好似係。ถูกได้ทุนคืนก็เก็บไว้ซื้อต่อหน้าไอ้ต่อไปงวดหน้าอีกเนอะ <laughs> ซื้อทีไรมันก็ไม่ถูกแล้วเธอเลยลอตเตอรี่มันถูกยากถูกเย็นนะพี่น้อง ซื้อไม่รู้เป็นล้านล้านคน ถูกแค่คนเดียวน่ะ อืม มันเป็นไปได้ไง มันน่าจะถูกหลายๆคนนะ <laughs> เพราะว่าลอตเตอรี่อ่ะฉันซื้อฉันไม่ได้ซื้อแบบคอมพิวเตอร์ไง ฉันซื้อแบบฉันเขียนเอาเอง ฉันนึกเอาเอง นึกเอาว่าจะซื้อเบอร์อะไรก็เขียนไปลอตเตอรี่อ่ะมันมีหกตัว มันมีหกตัวจะเอาเบอร์อะไรก็เขียนเข้าไป ไม่เหมือนลอตเตอรี่ไทย ลอตเตอรี่ไทยเขาพิมพ์มาเลยจะซื้อเบอร์อะไรก็ได้ใช่ไหมล่ะ อันนี้เราต้องนึกต้องคิดเอาว่า จะซื้อเบอร์อะไรมันมีหกตัวก็เลือกเอาเลือกเอา อืม ถูกสามตัวก็ได้ทุนคืน ถูกสามตัวก็ได้สี่สิบ อ่าสามตัวครึ่งสี่ตัวสี่ตัวครึ่งห้าตัวห้าตัวครึ่ง ถูกมากที่สุดก็คือถูกหกตัวก็ได้หมดไปเลย มันมีแจ็คพอตก็ได้รวย มันมีเป็นร้อยล้านพันล้าน บางทีมันมีเป็นหมื่นล้านก็มีอ่ะ บางทีอ่ะ คนไม่ถูกขึ้นมามีเป็นหมื่นหมื่นล้านนะพูดถึงอะนะ เนอะ อย่างคนไม่ถูก ยังมีคนไม่ถูกมีอยู่ครั้งหนึ่งมันออกมามัน สี่พันล้าน สี่พันล้าน สี่พันล้านเหรียญน่ะ สี่พันล้านฮ่องกงอ่ะ โอ้มีคนถูกแค่คนเดียว <laughs> โอ้ยรวยไปเลยเนาะได้ซื้อบ้านซื้อช่อง ฉันก็อยากจะถูกลอตเตอรี่นี่นะ ฉันจะได้ซื้อบ้านใหม่ จะได้ย้ายไปอยู่ที่ใหม่นี่นะ ที่ที่ฉันอยู่ที่เนี้ยก็ดี อากาศ อากาศก็เออจะว่าอากาศดีไหมอากาศก็ไม่ค่อยดี มันอยู่นอกเมืองก็จริงแต่ฝุ่นมันเยอะ ฝุ่นมันเยอะ ฝุ่นพวกฝุ่นพวกอะไรเนี่ยเขาทำบ้านเขาสร้างบ้านกันเยอะ เนี่ยอากาศมันไม่ดีฮ่องกงนะอากาศไม่ดีหรอกอากาศฝุ่นมันเยอะ ฝุ่นมันเยอะฝุ่นมันไม่นั่น อากาศมันไม่ถ่ายเทก็ก็ดีหน่อยที่ว่าฝนตกอ่ะ ฝนตกอากาศก็ดีหน่อยอะนะถ้าฝนไม่ตกก็อบอ้าว ร้อน โอ้ยฝุ่นก็เยอะ ฉันไม่กล้าเปิดหน้าต่างหน้าบ้าน ฉันเปิดหน้าต่างที่ไหนเป็นเป็นเป็นปีๆแล้วเป็นสิบปีแล้วหน้าต่างไม่เคยเปิด เปิดแต่ประตูหน้าบ้านเพราะฝุ่นมันเยอะ เพราะตึกตึกที่ตรงข้ามที่ฉันอยู่เนี่ยใกล้ๆเนี่ยเขากำลังสร้างใหม่ทีนี้ฝุ่นฝุ่นละอองนะมันพัดพันมันพัดมา มันพัดมาทางบ้านฉันทางหน้าต่างพอดีไงฉันเลยไม่เปิดหน้าต่าง เออ ไม่งั้นก็ทำไม่หวาดไม่ไหวแล้วฝุ่น อากาศไม่ดีหรอกฮ่องกงน่ะ เออ ไม่เหมือนอยู่ไทยอยู่ไทยอากาศดีอากาศถ่ายเท อยู่ฮ่องกงอากาศไม่ค่อยดีหายใจไม่ทั่วท้องหรอก ไปแล้วจ้าพี่น้องแค่นี้แล้วจ้าไปแล้วจ้าบ๊ายบายจ้า